บูมปะตะบีมปะตะบูมนะครับแล้ววันนี้เราก็จะไป การจนวยบุรา โกจนีโบเก้ น้ำตรงน้ำแตก แล้วจะเปิดทริปด้วย เหนียวหมูสุดแสนจะ สมคำล่ำลือเหมือนเดิมครับ ของดีของเด็ด มันไม่กิน
กินอะโวคาโดไปแล้วค่ะ
พวกข้าเลยครับ คือเรากำลังจะไปน้ำตกเอราวัณก่อน แต่ว่าเราเลยต้องไปหาที่จอดรถแล้วมันคือเป็นทางขึ้นเขาอะไม่รู้ว่าจะมีที่จอดรถตอนไหนนะ
สองโลครับเห็นป้าย
สองโลครับเห็นป้าย ถึงที่ต้องจ่ายตังค์นะครับ
อ๋อนี่เป็นอีแกตไง
แมวนี่
และพวกข้าก็มาถึงแล้วครับ
พาแมวมา พาแมวมาเที่ยว
แล้วเราจะเดินมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับน้ำตกเอราวัณนี้เดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลทางธรณีวิทยาด้วยนะครับ
มีด้วย สวัสดีครับวันนี้ ลิงนะครับลิงจะมาพาทัวร์นะครับผม แต่พื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะอ่ะดูพื้นนะคะเป็นลายไม้ค่อนข้างที่จะสวยงามและมีมอสขึ้นเพราะว่าอากาศค่อนข้างชื้นนะคะสายเปราะวันนี้จะมาพาทัวร์น้ำตกเลยล่ะเลิศใช่ไหมล่ะอ่ะตามมาค่ะทุกคน
หนักแล้ว เฮ้ยตัวอะไรนะไก่ฟ้าเหรอ นี่คือที่ที่เราจะไปสำรวจกันนะครับในวันนี้เราจะขึ้นไปในชั้นเจ็ด ที่ซึ่งเป็นชั้นบนสุดแต่ว่าเขามีแค่ชั้นเจ็ดใช่ไหม แต่เราจะไปข้างบนชั้นเจ็ดอีกเป็นชั้นเจ็ดครึ่งที่เขาไม่มีเราจะปีนขึ้นไปเอง บนนั้น พูดไปเลย เราผ่านชั้นสามมาแล้วแบบ easy เรากำลังไปชั้นสี่นะครับชั้นสี่สองร้อยเมตร กลับด้านนะดิ โอ้โอ้โอ้บันไดโคตรชันเลยนะครับ เรียบร้อยครับยังไม่ถึงชั้นสี่ ไหวปะเนี่ยน้อง
ไหวสิ
ไหวปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
ขอพักนิดหน่อยเดี๋ยวก็ไปได้
เออ
เมื่อกี้มันชันรัวๆ
เราเพิ่งระลึกชาติได้ว่าเราเคยมาที่น้ำตกเอราวัณนี้ตอน
น่าจะสี่ห้าปีแล้ว
ตอนผมยาวแล้วก็หัวสีทองเดี๋ยวแปะรูปให้ดู หัวสีทองยังเหมือนเดิมแล้วรอบนี้ก็มาหัวสีทองเหมือนเดิม เฮ้ย มันเป็นความบังเอิญที่แปลกไป Bro
จะหายใจไม่ไหวเหมือนกัน
what
เดี๋ยวเดินไหม
ตอนนี้เรามาแวะชั้นสี่ครึ่ง พักก่อนนะ มันเป็นชั้นที่แบบไม่มีคน มันไม่ได้เรียกว่าชั้นหรอก มันเป็นแบบ
จุดแวะ
จุดที่มันไม่มีใครเลยอ่ะ
เห็ดเห็ดแชมเปญตอนนี้เป็นเห็ดถ้วย
อ่าครับ
จะหายเธอพูด
มีข้อมูล
<laughs> มีข้อมูลอะไรมาแชร์
สำคัญในทาง
ไม่มี มันไม่ได้สำคัญ หนูแค่จะพูดว่ามันมีมดตัวหนึ่งที่มันเป็นมดชนิดไหนก็ไม่รู้ แล้วเสร็จแล้วทีนี้ มันเป็นมดแรงงานที่หัวโตกว่าตัว แล้วมันจะขนไอ้นี่ได้เยอะ หนูก็แค่อยากเห็นตัวจริงๆของมันเฉยๆ
แต่จริงๆแล้วเขาพูดเพื่อถ่วงเวลานะครับ เพราะว่าเขาอยากพักให้นานกว่านี้
เอ้าแต่หนูก็อยาก
อ่ะพี่เนี้ยไม่ยืนไว้บางบางมาจะถ่าย
แต่หนู สวัสดีค่ะ รุ่นพี่สายฟ
น้ำมันใสเหมือนแบบว่า
รออยู่ที่ชั้นหกแล้วนะคะทุกคนนี่เลย
เวลาพวกบ่อ เขาก็เป็นน้ำแบบนี้เหรอคะ
น้ำตกเนี่ยไหลแรงเลยล่ะ
บ่อ
เพราะว่าเพิ่งผ่านหน้าฝนมาน้ำใสเห็นตัวปลาเลยล่ะ แต่ไม่มีปลาสักตัวให้เห็นเลยล่ะ
พักอีกแล้วนะฮะ
เดินไปพักไป
ไม่แล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ หกกว่าแล้วใกล้เจ็ดละ
ครึ่งแล้วหกครึ่ง ของเลย
ตอนนี้รุ่นพี่สายฝอก็พิชิต obby Roblox map เอราวัณได้ถึงเลเวลเจ็ดแล้วนะคะ
พี่เนทถ่าย
เป็นเลเวลสุดท้ายแล้วค่ะ เย้
ถ่ายน้องไปเห็นป้ายนี้ว่า
ตะละเลตุ้มเปตะเลตุ้มเปตะละเลตุ้มเป พวกเราไปกำลังจะไปกินข้าวกันนะครับหมด energy ละหมด energy ละ หิวจัด หิวจัด
อ่อม
เย้
กินอะไรนะ เราไปกินอะไรนะ
เรือนทาราไหม
เรือนทาราคืออะไรอย่างไม่รู้เลยเดี๋ยวก็รู้เอง
ข้าวป่าไหม
ทำไมก๊อกไม่มี
ข้าวป่าไหม
เลิศเลยล่ะ
เลิศเลยล่ะ เลิศเลยล่ะ หิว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 
เราเด็กอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเขาเฉยๆแต่เรารู้สึกว่า
พวกข่าวมาแวะ กินด้วย กินด้วย คนสั่งหวานปกติอันจริง
นี่ก็หวาน เหมือนนี่เลยอ่ะ
เรามาถึงบ้านพักในอุทยานของเราเรียบร้อยนะครับ เป็นกลาง
ทำไมกระจกมันอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ไงส่วนกลางส่วนกลาง
อ๋อแล้วก็เป็นห้องแค่นี้
ใช่เป็นห้องใช้ห้องน้ำออกมาเข้าห้องน้ำโอเค
สวยนะเนี่ยเป็นเล่น กลัวกลัวกลัว เห็นไหมเห็นไหม อย่าคุยนะ ป๋า นอนแล้วครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าตื่นไปวิ่งครับ Good morning นะครับตอนนี้มีเราตื่นอยู่คนเดียว คนอื่นยังหลับปุ๋ย ก็ จะไปวิ่งนะ เดี๋ยวไปวิ่งชิวๆเรามาสว่างกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวยืดๆก่อน <laughs> ยีป้าเปิดประตูมาแล้วด้วย มีสองคนละ ตอนนี้เราวิ่งไปแค่สองโลพอเพราะว่า ทางมันโคตรน่ากลัว คือจะไปไกลๆแต่ว่า ทางข้างนอกมันเต็มไปด้วยป่า น่ากลัวจัดไม่ไหว เอาแค่สองโลพอ แดเนียลออกบัมใหม่นะครับ
มายังหรอกถ้าปลาไม่นานก็คือสามสิบมาแต่มายัง
เช้าสดใสเรากำลังจะไปหาอะไรมัมกันนะครับหิวมาก เราอาบน้ำเป็นคนเดียวคนอื่นเน่า
เอาที่บอกว่า ลงไปที่
ไม่นะไม่กลางวัน
ไม่เริ่มนี้เลยเหรอ
ไปเลยนะ เอาสีเขียว ตอนนี้เรามานั่ง กินร้านเพิงหมาเหงียน เป็นอาหารตามสั่ง น่าจะอร่อยมั้ง คิดว่านะเห็นทรงทรง อร่อย กำลังเค็มกำลังดีเลย เรามาเริ่มกันที่ชั้นห้าเลย เราจะลัดมาที่ชั้นห้าเลยเพราะว่าที่พักเรามันอยู่ชั้นห้าโอ้ยตรงนั้นมีศาลด้วยอ๋อไม่ใช่ศาลเสื้อชูชีพไอ้บ้า มถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ตัวอย่างเบิ่มมาก
ตอนนี้ข้าจัด เสื้อชูชีพมาพร้อมเล่นน้ำนะครับทำดีๆนะ นั่นน่าจะเป็นชั้นหกเราเดินไปทางนี้นะครับเราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะครับ กี่โมงละ
สิบโมงห้าสิบ
เพิ่งสิบโมงห้าสิบเองเราใช้ชีวิตกันไปแบบเยอะอยู่ สนุกอยู่ น้ำแรงมาก ฟินเลยอะเรากลับมาอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
จะไปกินปีไทยไหมล่ะ ปีไทย ซึ่งไม่รู้มีอะไรนะ
เราจะไปหาอะไรหม่ำอีก หิวจัด
มันก็น่าจะมีอาหารไทยอาหารอะไรอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าอร่อยที่สุด
เล่นน้ำตกแล้วมันใช้พลังงานเยอะ
เอาสอเสือก่อนตอนนี้คิดได้สอเสือแล้วก็สอเสือก่อน
เราจะมาเล่นเกม เล่นเกม พูดคำนะกันนะครับ เราจะกำหนดกำหนดตัวอักษรมาแล้วเราก็ต้องพูดคำไล่ไปใครพูดใครคิดไม่ออกก็เอาลุกนั่งสิบที
เริ่มด้วยตัวสอสอ
เอาสอเสือสอเสือสอสอ
เริ่มที่ใคร
อ่าเริ่มที่น้องก่อนเลย
สอดส่อง
สอดสาย
สูงสิง
สัดส่วน
ห้า
คิดไม่ออกแล้วเหมือนกัน
สี่
มันน้อย
สมสู่ <laughs>
สิงสู่
ยอมออกอะ <laughs> คิดไม่ออกอะ
สาดแสง
สาดส่อง
สาดเสีย
ส่องแสง
คิดออกกันได้ไงเนี่ย
ส่อเสียด
สุ่มสี่สุ่ม
เสียดสี
เออ มัวส่วนแล้วตอนนี้ คือน้องแพ้ครับทีมนี้
สามสี่
<laughs> ได้เยอะได้แล้ว
สามสี่
งั้นสี่สาม
สิบสาม
<laughs>
สิบสี่
สิบสี่
ตอนนี้เรารออาหารนานมากครับ เพิ่งมาข้าวผัดอันเดียว อีกสิบล้านอย่างยังไม่มา หิวมากไม่ไหวแล้ว มาแล้วครับ ยังเหลือเหลืออะไรนะ เหลือหมูกระเทียม
ต้มยำกุ้ง
แล้วก็ต้มยำกุ้ง คือเลิศเลยแหละแต่ว่านาน
รีวิว
ไหนกินคำ
แต่ว่าก็โอเค
ชิม ฉ่ำ
อันไหนอร่อย
อร่อย กะหล่ำปี
แล้วไข่เจียว
สีดูแบบ
Where you five?
อะไรอ่ะ อายุเท่าไหร่มันก็เล่นได้เหอะฟองสบู่
ได้เล่นได้
ถ้าม้าอยากเล่นเลยฮะ
<laughs> ม้าก็เคยม้ายังคิดอยู่เลยว่าเอออยากซื้อนี่มาเล่นจังหยิบมาม้าเลยซื้อเลยเห็นไหมล่ะ
งง มัทชาลาต่อย
เอ้ยบอบอ บอบอบทบัง
อยากดูพระอาทิตย์ตกอ่ะ พระอาทิตย์ตกน่าจะสวยมากๆแน่ๆเลยตอนนี้เรากำลังจะไป ซื้อข้าวกิน ซื้อเอามาไว้ก่อน เพราะว่าร้านมันจะปิดไวอยู่ ก็ต้องไปซื้อมาไว้ก่อน อาบน้ำเรียบร้อย คือยำวุ้นเส้นที่ซื้อมา พริกสั่งพริกเม็ดเดียวแต่โคตรเผ็ด ไม่ไหวแต่ว่าก็ต้องฝืนเพราะว่าไม่มีอะไรกินแล้วแต่ก็อร่อยอร่อยแต่เผ็ดเกินอะแบบ การได้อย่างไร อือหือ ตื่นแล้วครับเดย์สามครับ มีแค่ป๋ากับเรานะครับ มาครับน้องไม่ตื่นนะครับ ไป มาแล้วครับ แต่พระอาทิตย์ไม่เห็นครับ
เหลืออีกนิดหน่อย
ปลุกน้องนะครับ ตื่นแล้วครับ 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 ตื่นแล้วครับ
โอไฮยะ โอไฮยะ
<laughs> และเรากำลังจะไปกันแล้วครับ
เพราะว่าป๊าป๊าไปเปิดผ้าห่มผ้าห่มเจอของเธอได้เปิดผ้าห่มผ้าห่มตัวเองยัง
เออไม่เห็นมี เราคืนกุญแจเรียบร้อยแล้วก็ไปกิน ร้านเดิมก่อนที่เราขึ้นมา อีกแล้ว คนแก่เขาชอบอะไรเดิมๆนะเขาไม่ชอบเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แวะกินข้าวผัดปูครับ ถึงกรุงเทพแล้วใกล้บ้านแล้ว จบกันไปแค่นี้เลยลั่น บ๊ายบาย Thanks for watching guys. ไอ้หมา แก อันนี้ไปดิ ไง
ไม่รู้เรื่องอีกเรียกไม่รู้เรื่องอีก